สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะมาด้วยความสงสัยค่ะที่ว่าทำไมกางเกงช้างเสื้อช้างของไทยเนี่ยกำลังฮิตแล้วก็เป็นที่นิยมในหมู่นักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากเลยนะคะ กางเกงช้างคือกางเกงที่เราเรียกจนชินปากค่ะ จุดเริ่มต้นเนี่ยก็คือกางเกงฮาเร็มทำมาจากผ้าเรยอน หรือว่าผ้าสปันที่มีคุณสมบัติบางเบา สวมใส่สบาย แล้วก็นำมาพิมพ์ลายช้างแบบต่างๆนะคะ ทั้งสีขาว สีดำ สีแดง สีน้ำเงิน ลักษณะของกางเกงเนี่ยก็เป็นชายปล่อยหรือว่าจะมีทั้งแบบจ้ำด้วยค่ะ ด้วยลวดลายเฉพาะแบบนี้นะคะ แล้วก็โทนสีจับแมทชุดง่าย เนื้อผ้าใส่สบาย และที่สำคัญเหมาะกับสภาพอากาศของประเทศไทยของเรามากๆเลยค่ะ และช้างนะคะก็เป็นสัญลักษณ์ของธงชาติเราในยุคสมัยก่อน เมื่อนึกถึงสัตว์ประจำชาติไทย เชื่อว่านักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ค่ะ นักท่องเที่ยวต่างชาติเนาะ ก็มักจะนึกถึงช้างเป็นอันดับต้นๆนั่นเอง ฉะนั้นจึงไม่แปลกใจเลยค่ะว่าเมื่อนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะ เขามาเที่ยวที่ประเทศไทย หรือแม้กระทั่งคนไทยเราเองด้วยกันนะคะ ไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่ ไปเที่ยวทะเลใต้ ไปเที่ยวทะเลต่างๆเนาะ ก็มักจะซื้อกางเกงช้างหรือว่าเสื้อช้างใส่กันนะคะ และก็ยังจะเป็นของฝากกลับไปบ้านเขาด้วยนะคะ สำหรับต่างชาติ เป็นของฝากที่ดีมากๆเลยค่ะ เราโชคดีนะคะ ที่เมืองไทยของเราเนี่ยมีทั้งทางธรรมชาติ และก็วัฒนธรรมที่หลากหลาย ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั่วโลกค่ะ ให้มาเที่ยว มาช็อป มากินเนาะ เอ่อ เราก็อยากจะให้คนไทยด้วยกันร่วมเป็นเจ้าบ้านที่ เอ่อ เจ้าบ้านที่ดีให้กับนักท่องเที่ยว รู้สึกอุ่นใจเมื่อเขาได้อยู่ประเทศไทย ได้รับรอยยิ้มสยามที่หาจากที่ไหนไม่ได้ เพื่อช่วยกันส่งเสริมให้เศรษฐกิจการท่องเที่ยวไทยเนี่ยของเราดียิ่งๆขึ้นไปค่ะ จบแล้วค่ะสำหรับสาระที่นำมาฝาก ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ